ครั้งแรกในเซตที่2นะครับใครจะได้ไป
เสิร์ฟมาหนักค่ะ โอ้โหเราต้องแก้ก่อนนะคะ โคราช เลือกมาวันชัยปั๊มกันหน้าตะข่ายอยู่ที่โคราชสเก้หยอดมาอย่างรองทันค่ะพิษณุโลก กิตติทัศน์บิดลูกนี้ติดธนพัฒน์ ให้3 เมตรหยอดมายังรองได้ค่ะพิษณุโลก เราไม่ค่อยถนัดค่ะมอนเทพ เอาค่ะโคราชวันชัยสู้เลยค่ะลูกนี้ยังเหนียว ปั๊มกันหน้าตะข่ายอยู่ที่โคราชเซอร์เก้อัดติดบล็อก เอาอีกครั้งค่ะโคราช เปลี่ยนมาที่วันชัยโอ้โดนจับฟาวล์ตะข่ายค่ะพิษณุโลก
โอ้โหแต้มใหญ่ครับ โอ้แล้วลูกเมื่อสักครู่ก่อนโดนจับฟาวล์นี่ก็เหมือนจะเซฟได้ด้วยนะครับโอ้โหน่าเสียดายครับเป็นนครราชสีมาครับที่ออกนำ8-7ครับโอ้ดูครับภาพช้านี่ฉายก็ต้องฉายเกือบนาทีครับเนี่ย โอ้โห